แม่ หุ้ยแม่
แปลกล้วยที่ไหนมาเนี่ยโอ้โหหักวิ่นหมดแล้ว
โอ้โห ขนตา
ไม่
สุดยอดมากเลยนะเนี่ย
จะเอากล้วยมาทำไม
ทำกล้วยขยำมากินมาเลย
กล้วยขยำไปรับเข้ามาหรือเปล่า
กล้วยขยำ ขยำขยี้อ่ะ
ขยำขยี้
ไม่ได้รักใครอะรักของแม่ยายมาเลย
อ๋อได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้
เสียงรถไฟกับเสียงใจที่สั่นตามเสียง คนเต็มคันเต็มตู้รถไฟรวมทั้งเขา แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง ผเชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปสู่ พอยังเป็นหนุ่มจะงอมืองอเท้ารอคอยทนไม่ไหว จึงต้องไปเป็นหนุ่มนักแสวงหาหาทางให้ได้ดี ในดวงตามีแต่ความหวัง ทุกๆคนต่างมีความหวัง จึงมีความหวังเต็มคันรถไฟหัวใจเบ่งบาน เมื่อรถไฟเงียบเสียงจอดลงปลายทาง ชีวิตเราข้างหน้าช่างเต็มด้วยความหมาย แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง ผเชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปสู่ เสียงรถไฟกับเสียงใจที่สั่นตามเสียง คนเต็มคันเต็มตู้รถไฟรวมท งเขา แสวงหาหนทางอยากไปไปไป
ว้าวเนี่ยแม่กล้วยขยำ
นั่นแหละ
โอ้โห อืม
เนี่ย
หวานกรอบหอมกล้วยมาก เฮ้ยหอมงาขาวด้วยอื
หอมมัน
ม อืมครั้งแรกนะแม่
เคยกินขนมกล้วยไง
อืม อืม กรอบนอกนุ่มใน อืม เดี๋ยวจานนี้ต้องมีติ๊บ
<laughs>
เห็นขนตาแล้วต้องมีติ๊บ อ้าว
หื
บ้านบ้านพื้นบ้านนะไปยี่สิบ
ยี่สิบโอ้โห
อืม อาหารพื้นบ้าน
ใจดีมากเลยลูกเขยขอบอกยี่สิบ